มือถือมีสองซิม แต่ว่าต้องการเล่นเน็ตอีกซิมหนึ่ง จะทำยังไง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาสลับใช้เครือข่ายซิมกันนะคะ หรือมาสลับใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในอีกซิมหนึ่งกัน ในกรณีที่เรามีอยู่ทั้งหมด สอง ซิม หรือบางคนอาจจะมี สาม ซิม ถ้าเป็นเครื่องที่แบบทันสมัยอัพขึ้นมาอีกเนาะ หรือยังไม่มี ช่างมันเถอะ ซึ่งวิธีการนะคะ ทุกคนก็ง่ายๆเลย ไปดูกัน ก็ให้เรานะคะกดเข้าไปที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือของเรา จากนั้นก็ให้เราไปหาคำว่าการ์ดซิมและเครือข่ายมือถืออะไรก็ได้นะคะ ที่มันมีคำว่าเครือข่ายมือถือหรือการ์ด ก็ให้เรากดแตะเข้าไปหนึ่งที่ จากนั้นนะคะเราก็จะเห็นซิมของเราซิมหนึ่งซิมสองแล้วก็มันจะมีคำว่าเน็ตมือถือเน็ตมือถือซิมหนึ่งนั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าตอนนี้เราเปิดใช้งานเน็ตมือถือของซิมหนึ่งถ้าเราสมมุติเราต้องการสลับไปเป็นอีกซิมก็อย่างเช่นจากซิมหนึ่งไปเป็นซิมสองเพราะว่าเติมเงินแล้วก็สมัครเน็ตเป็นซิมสองก็กดง่ายๆค่ะทุกคนกดแตะไปที่คำว่าเน็ตมือถือและก็กดสลับจากซิมหนึ่งไปเป็นซิมสองจากซิมหนึ่งไปเป็นซิมสองหรือจากซิมสองไปเป็นซิมหนึ่ง นี่เพียงเท่านี้นะคะ ใกล้เคียงกันนะคะทุกคนบางเครื่องมันจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าวิธีการเปลี่ยนการใช้งานเครือข่ายมือถือของแต่ละซิมหรือว่าเปลี่ยนการเปิดเน็ตของแต่ละซิมคล้ายๆกันนะคะอาจจะเปลี่ยนจากซิมสองมาเป็นซิมหนึ่งก็ลองลองดูเนาะมันจะใกล้เคียงกันนะคะทุกคน โอเค สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนท่านไหนมีข้อสงสัยในส่วนไหนหรืออยากจะถามนอกเรื่องก็สอบถามเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอลา